ไปแล้วครับนั่นป้าครับ เดินป่าหน่อยครับ ครับบูบูไปลงน้ำครับ บูบูไปลงน้ำสักหน่อย เอาไปนู่นเฉยเลย นี่ก็ศูนย์เด็กเล็กครับ อนุบาลครับศูนย์อนุบาลวัดอินทราสุการามครับ ครับ ไปเลย บูมุ่งหน้าไปแล้วครับคิดถึงสระน้ำแน่ๆก็ดู เดินก็ลำบากครับ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม ครับ เป็นศาลา ทางเข้าป่าครับสวนป่าวัดอินทราสุการามครับ อ่า นี่อะไรเนี่ย นั่นศูนย์เด็ก นี่ก็กศนต่อครับกศนครับกศนตำบลกระเทียมครับกศนครับ การศึกษานอกโรงเรียนครับ เรียนไม่จบก็มาที่นี่ครับ เรียนน้อยครับ เพิ่มเติมได้ครับ ถนนอย่างดีเลยครับ ดีเลย สวนป่าเลยครับ โอ้ ครับในหลายอาทิตย์ไม่ได้เข้ามาครับเขียวแล้วครับนี่ ขึ้นใบเขียวแล้วตัว นี่ มีใบขึ้นมาเขียวแล้วครับ น่าดูแล้วครับชุ่มชื่นครับ นี่ครับ เย็นสบายเลยที่นี่ครับ ยิ่งอากาศเย็นๆค่ำๆใกล้ค่ำอย่างนี้ครับ เย็นสบายเลยบูบูระวังรถเด้อบูบู ฮ่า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 รถรถ เออ อืม ไม่กลัวรถไม่กลัวเรือเลยเลย น่าจะพาไปลงน้ำ ไม่ใช่พาบูบูไปลงใต้นะครับพาบูบูไปลงน้ำครับ นี่สระน้ำเล็กๆที่เขาชอบครับ อ่า ต้องรู้ว่าเขาชอบอะไร <laughs> นานมากครับไม่ได้เอาเขามาลงครับ นี่ครับ ไม้ข้างๆครับห้องทิ้งขยะป้ายครับ ไม้สวยๆครับแบบนี้ครับ พอเป็นป่าได้ครับ เรียกได้ว่าสวนป่าครับ สวนป่าเลยครับ นี่ครับก็เป็นทางแยกครับ โอ้พระอาทิตย์แทงเข้ามาสวยครับ อืดเลยครับ นะอาบน้ำก่อนไปไหนก่อน มานี่เร็วเนี่ยสระน้ำเองนี่ มานี่ไหนบอกว่ามาอาบน้ำอ่ะ เร็วเร็ว อุ้ย วิ่งเฉียดครับจะชนล้มเลยเนี่ย บุ๊บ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 เลยครับ ตัวใหญ่ด้วย แรงมหาศาลครับรุ่นนี้ครับ ทำอะไรมันทำจริงๆครับ ทำท่าอะไรอ่ะ เห็นไหม นี่ บ่อน้ำเองอยู่นี่ โอ้ยแห้งหมดแล้วบูบู จับปลาเลยเร็ว ไปงมปลาเลยนะโอ้ยมีปลาเยอะแยะเลยนะ โอ้ โอ้ยน้ำแห้งแล้วนี่ เนี่ย โอ้ น้ำแห้งแล้ว โอ้ น้ำแห้งแล้วเนี่ยเร็วเร็วมาดูเร็ว โอ้โหแห้งลึกเลยครับ